สวัสดีครับ พบกับแทนกับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายนนะครับผมวันศุกร์นี้ศุกร์ที่จะถึงนะครับหลังสงกรานต์เปิดทำงานวันแรกนะครับก็คือวันที่ 16 สูตรเดิมที่แทนเคยใช้ก็คือมาครบบนนะครับของแทนเองอันนี้นะครับ7ตัวมาครบ 0814567 นะครับ 0814567 มาครบ110 หน่วยบนนะครับเบิ้ลหามก็คงรวมอยู่ในนี้นะครับเด่น10หน่วยบนนะครับครั้งที่แล้วดึง7ครั้งนี้ขอดึง2ตัวคือ0กับ1นะครับผม สูตรที่ได้นะครับผมสูตรที่ได้เด่นบนนะครับ งวดที่แล้วที่ได้6 7งวดนี้คือได้0 1เหมือนกันนะครับ เด่น10หน่วยบนก็คือ0 1นะครับเพราะฉะนั้นจับ0นะครับใส่กับ7ตัวมาครบบนนะครับก็จะได้มาเป็น08 01 04 05 06 07แล้วก็00นะครับ ส่วนถ้า1มาก็81นะครับ8 41 51 61 71แล้วก็11อันนี้คือมาครบนะครับแล้วก็ดึงเด่น10หน่วยบนไว้ที่0กับ1 0กับ1มาตัวที่10หน่วยบนเพราะฉะนั้นก็ดึงออกมาได้แบบนี้นะครับผม ตัดด้วยแต้ม10หน่วยบนนะครับเด่น2 3 5 6 8 9ก็มาดูนะครับ2 3 5 6 8 9ถ้า0มาเหลืออะไรบ้าง0มานะครับ เหลือ08นะครับผม05 06นะครับ1มานะครับเหลือ81นะครับได้แต้ม9นะครับ41ได้แต้ม5 51ได้แต้ม6นะครับ71ได้แต้ม8แล้วก็11ได้แต้ม2นะ ฟันนะครับผมฟันเน้น0กับ1ฟันเน้น10หน่วยที่0นะครับผม0ก็จะเหลือออกมาแค่3ชุดอันนี้ก็คือชุดเล็กนะครับชุดใหญ่ก็08 05 06นะครับ81 41 51 71 11อันนั้นคือชุดใหญ่นะครับรวมกันแต่ฟัน0นะครับก็จะเหลือ08 06 05นะครับ08 06 05ฟันชุดเดียวนะครับออกมาคือ05นะครับ0550นะครับไปกับร้อยใส่หมดมาครบนะครับ ร้อยใส่หมดมาครบนะครับเด่น7ตัวมาครบก็คือ081456 7เพราะฉะนั้น05มาก็ใส่ร้อยเข้าไปก็จะได้ทั้งหมดนะครับเนี่ย005 805 105 405 505 605 705นะครับผม โต๊ดนะครับโต๊ดแต่ร้อยนี่ก็คือ ตามนั้นนะครับโต๊ดก็คือโต๊ด5005ที่10หน่วยเพราะฉะนั้นร้อยใส่เสียบเนาะ ฟันเน้น4ชุดก็คือ005นะครับ405 605แล้วก็705นี่คือ4ชุดเน้นของหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับผมก็เน้นไปที่0550นะครับ เมื่อครั้งที่แล้ว0550ล่างมันจะมาได้ไหม0550บนมันก็มาได้นะครับถ้ามันจะมานะครับส่วนล่างมาครบนะครับล่างมาครบ6 2 3 7 5 9ฟัน6ครับ เด่นสุดคือ 6 นะครับผม 6 มาก็มี 62 63 67 65 69 66 แต่ว่าไม่เลือกเบิ้ลที่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น 5 ชุดนะครับผมเน้นสุดนะครับ 62 ครับ ฟัน 62 ชุดเดียวที่ล่างนะครับเอาเป็นว่าหวยรัฐบาลบนล่างนะงวดนี้ลงแล้วนะครับถ้ายังไงขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมร่วมทำบุญนะครับกับ วัดดอนสำราญนะครับอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมกับการสร้างมณฑปนะครับ กองละ300 บาทนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ด้วยกับร่วมกันทำบุญกับแทนนะครับ ใครคิดดีหวังดีนะครับขอให้ถูกหวยร่ำรวยกันไปนะครับ3ตัวตรง2ตัวล่างนะ เอาให้มันเหมือนงวดที่แล้วไปเลยนะครับ โชคดีครับสำหรับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 6 นะครับ บนฟัน 05 ครับ ก็เน้นๆกันไปนะครับ หลักร้อยใส่หมดมาครบนะ0550 ล่างนะครับ มี 5 ชุด 62 63 65 67 69 ก็เน้น 62 นะครับ ก็ไปกลับเนาะก็ แนวไหนก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ ขอให้โชคดีสำหรับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายนนี้ครับ โชคดีครับ